สวัสดีครับต้อนรับสู่รายการเที่ยวให้รู้นะฮะวันนี้มากับเป้งเหมือนเดิมนะครับผมเป้งจิรายุนะอย่าลืมชื่อแรกด้วยนะฮะ <laughs> นี่ EP ที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย EP ที่4เนี่ยใช่ป่ะนะครับ EP ที่4นะครับเรามาเที่ยวกันที่เดิมก่อนปีใหม่ไม่ค่อยอยากไปเรียกว่าแออัดกับใครนะครับนี่จะไปตัดเสร็จตอนไหนวันนี้พูดไปแล้วว่าปีใหม่นะฮะ นี่ครับข้างหลังนะครับก็คืออ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับคราวที่แล้วเนี่ยไปกันที่ BB Camping ลำตะเพินนะครับคราวนี้ก็ขยับมาไม่ไกลนะครับคราวนี้มากันที่ชมวังแคมปิ้ง นะฮะลานก็จะมีบรรยากาศที่แตกต่างออกไปนิดนึงนะครับข้อดีของการมาด่านช้างนะครับหรือว่าอำเภอหนองปรือนะครับจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับที่เป็นอ่างเก็บน้ำลำตะเพินแล้วก็มีภูเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยข้อดีก็คือว่า ตรงไหน ก็สวย ตรงไหนวิวก็ดูดีไปหมดที่เหลือเนี่ยอยู่ที่ความพอใจเกี่ยวกับเรื่องงานบริการความสะดวกนะครับใน การกางเต็นท์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารรถเข็นนะครับตัวลานกลางเองแล้วก็ห้องน้ำต่างๆที่แล้วแต่จะเลือกนะครับถ้าเกิดว่าใครมาที่นี่นะครับแล้วก็รู้สึกงงๆว่าเอ้ยผมอยู่สุพรรณหรือว่าฉันอยู่กาญจนบุรีกันแน่ไม่ต้องตกใจนะครับฝั่งนี้นะครับคือกาญจนบุรีซึ่งก็เป็นอำเภอหนองปรือนะครับแต่ว่าถ้าฝั่งโน้นนะฮะที่เห็นภูเขานะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยแค่เลี้ยวออกจากเนี้ยเลี้ยวขวาไปนิดเดียวก็จะเป็นด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วนะครับมันเป็นเรียกว่าพรมแดนติดกันนะครับตรงไหนก็เหมือนกันเหมือนไม่ได้เปลี่ยนจังหวัดอะไรเท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่เขาจะมีรถเข็นให้ด้วยนะครับรถเข็นไม้เห็นอย่างเงี้ยเหมือนจะหนักแต่เวลาใส่ของไปแล้วออกแรงดันมันลื่นมากเลยนะเข็นสนุกมากนะครับ วันนี้ ยังไม่แนะนำอะไรทั้งสิ้นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ดูลานนะครับแล้วพาไปทานมื้อเช้ากันก่อน นะฮะเดี๋ยวไปกินมื้อเช้ากับเรากันว่าวันนี้เรากินอะไรกันบ้างตอนนี้ลูกๆกำลังหม่ำอยู่ในเต็นท์นะฮะนี่ อันนี้ตอร์ติญ่าไส้กรอกสลัดผัก โอ้ยเยอะแยะมากมาย เล็กหน่อยขอบคุณครับ ถ้าดูมาหลาย EP แล้วก็
หมู
เห็นว่าเราไม่ค่อยได้ทานข้าวก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแคมปิ้งเนี่ย
ชอบขนมจีนปลา
เขาห้ามเอาหม้อหุงข้าวมาใช้ แล้วเราก็ยังหุงข้าวโดยที่มีไฟฟ้าไม่เป็นครับ
เดิม
<laughs> เดี๋ยว เป็นคลิปที่แบบลดแป้งได้อย่างดี ไปกันครับ
ขับเบอร์เกอร์ครับ
ก็ทำเบอร์เกอร์ครับ ถ้าฟังนะ ส่วนสำคัญของงานการทำอาหารคือการรอ ใจ
เข้าใจ เอา
มาจากออกมาจากอันนี้ แต่ว่าอันนี้ของป๊าป๊าเขานะ
โอเคใส่ชีสป๊า
ยัง มันต้องรอเนื้อมาก่อน
อ๋ออันนี้อะไรเนี่ย
ก็เป็นบรรยากาศวุ่นๆนะครับของลูกๆของผมเองนะครับที่ช่วยกันทำอาหารนะครับหรือว่าเบอร์เกอร์สาเหตุที่หลาย EP ของเรานะครับมีเบอร์เกอร์เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย คือเอาจริงๆมันเป็นอาหารที่เตรียมง่ายครับขนมปังเบอร์เกอร์คงไม่มีใครมานวดแป้งเบอร์เกอร์นะครับแล้วก็เอาไปอบไปทำอะไรแบบ เหมือนเป็นร้านเบเกอรี่เองดูมันจะยากเกินไปนะครับ <laughs> เรายังมีเวลาชีวิตไปทำอย่างอื่นกันบ้างนะฮะคือตัวนี้ครับจะเนื้อสับไก่สับหมูสับนะครับก็คือเอามา รวมกับ หอมใหญ่หรือหอมแดงสับก็แล้วแต่ชอบนะครับปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยใส่กระติกซีลน้ำแข็งมานะครับก็เรียกว่าเก็บได้หลายวันนะครับ แล้วก็พอมาเนี่ยก็ไม่ต้องปั้นมาก่อนนะครับมาปั้นในกระทะมาจี่มาย่างแบบนี้ก็ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับอาหารตรงนี้เนี่ย มันเป็นการเตรียมมา 90% ละถึงเวลาก็แค่ปรุงด้วยการผ่านความร้อนผ่านบรรยากาศดีๆแบบนี้ฟิลมันได้จริงๆครับ ดีไปกว่านั้นก็คือกว่าจะออกมาเป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ เด็กๆเขาก็จะได้นำวัตถุดิบที่เราปรุงสุกแล้วนะครับมาจัดเรียงนะครับทำเป็นเบอร์เกอร์ทำไปกินไปแบบนี้ครับคือทำให้เขามีส่วนร่วมนะครับคือความ ทรงจำที่ดีในวัยเด็กนะครับของลูกๆของทุกคนเนี่ยนะฮะมันอาจจะวุ่นมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ถ้ามันแลกด้วยการที่เราได้ฝัง memory เข้าไปในความทรงจำของเขาด้วยการที่ทำให้เขาเนี่ยมี พื้นที่นะครับมีการแสดงออกมีส่วนร่วมในกิจกรรมกับครอบครัวกับเรานะครับทั้งลงมือทำรับประทานนะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสามารถให้เขามีส่วนร่วมได้ด้วยการช่วยแบบไม่ได้เหมือนการทำงานด้วยการช่วยแล้วก็สนุกไปด้วยนะครับ แล้วก็แบ่งเบา หน้าที่ของเราไปด้วยเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากเลยนะแล้วเราก็จะได้ความทรงจำดีๆนะครับ เก็บติดกลับมาด้วยนะครับเนี่ยกินได้หลายวันเลยจะเห็นนะฮะว่าชุดของน้องๆนี่เป็นชุดคนละวันกันนะครับเพราะว่าในแพ็คหนึ่งของเบอร์เกอร์เนี่ยมันก็จะมีหลายชิ้นนะครับ เราก็เตรียมวัตถุดิบไว้ ให้เพียงพอนะครับจริงๆแล้วเหลือๆไม่แพงนะครับทุนที่ชิ้นหนึ่งทำออกมาว่าไม่ถึง30อิ่มเสร็จก็ไปปล้ำกันอย่างเงี้ยนะฮะ <laughs> ก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานกันไปนะครับทีนี้เดี๋ยวจะปล่อยเสียงให้ฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนด้วยนะเพราะว่ากิจกรรมการมาอ่างเก็บน้ำลำตะเพินมันก็คือการตกปลานะครับแล้วมีวันหนึ่งผมโชคดีครับได้ลูกปลามาเจ้าตัวเล็กหาลูกปลามาให้แล้วลูกปลาตัวนั้นที่เป็นเหยื่อเนี่ยนำมาซึ่งเจ้าปลาตัวนี้ครับเป็นปลาอะไรนะฮะเดี๋ยวมาเฉลยกันไปฟังบรรยากาศสดๆกันก่อนครับ
ขอถุงมือหน่อยที่รักขอถุงมือเอ้ยที่ตามถุงมือให้ป๊าป๊าหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ไม่หลุดแล้วล่ะกินลึก ยกเว้นว่าเบ็ดขาด
โอ้ยตายแล้ว โอ้ย
ถุงมือมา
ที่ตาถุงมือให้ป๊าเลยลูก
ตัวบุ้มเลย โอ้ย มันไม่ยอมแพ้ง่ายๆเว้ย
ก็เอาลูกปลาเกี่ยวเนาะ
ใช่
เฮ้ยปลา
เข้าทาง
เฮ้ย แล้วถ้าผมเชื่อมเห็นโลมันหลังมันอาจจะสลบไปเลยนะ หนูมีอาชีพนะ
โอ้ย กระชอนก็ไม่มี
เฉลยก็คือปลากรายนั่นเองนะครับใครเคยได้ยินชื่อว่าทอดมันปลากรายนะครับลูกชิ้นปลากรายเนี่ยแหละฮะมาจากเจ้าปลาชนิดนี้นี่แหละนะครับน้ำหนักประมาณ 4-5 กิโลกรัมได้นะครับวันนั้นโชคดีมากที่ตกได้นะฮะ วิธีทำก็คือเอาไปขูดเนื้อแล้วก็เอาไปทำลูกชิ้นหรือว่าไปทำทอดมันนั่นเองนะครับแพงอยู่นะอ่ะส่วนนี้ครับก็เป็นบรรยากาศลานกลางนะครับโดยรวมนะก็อยู่ริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับก็เลยทำให้ตกปลาได้สะดวกครับนี่เป็นหมู่บ้านของพวกเรานะครับเต็นท์ก็ต่างคนต่างสไตล์จะเลือกกันไปนะครับถัดจากเต็นท์ครอบครัวของผมนะฮะส่วนอันนี้นะครับก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับห้องน้ำของชมวังแคมปิ้งนะครับจะเห็นได้ว่านะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นแบบบอกอุณหภูมิเลยส่วนนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ อ่ะส่วนความรู้สึกของคนที่ได้มานะครับไปฟังพี่ฮีนนะครับเจ้าของร้านครัวบางฮีนต้นตำรับอาหารมุสลิม100 ปีสักหน่อยว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ พี่ฮีนนะครับเจ้าของร้านทั้งเฉลิมนครแล้วก็ครัวบางฮีนนะฮะ ข้าวหมกไก่ ตำนาน100 ปี เห็นว่าเพิ่งเข้าวงการแคมปิ้งอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเข้าวงการแล้วไปต่อได้ยาวๆครับ
มันหยุดไม่ได้ครับเราเพิ่งค้นพบตัวเราเองเจอว่าสิ่งที่เราต้องการแล้วมันคืออะไร มันคือความสุขอะครับ ในการได้ทำได้อยู่กับเสียงเพลงอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ปกติอยู่บ้านก็ไม่เคยทำ
คำถามสำคัญนะครับหมดไปเท่าไหร่แล้วฮะตั้งแต่แคมปิ้งฮะ
<laughs> เป็นแสนนะครับ
<laughs> ในเวลาไม่ถึง2 เดือน
ไม่ถึงครับเป็นแสนจะไม่จบนะครับ
ไม่ถึงนะฮะ <laughs>
น่าจะยาว
ใครบอกแคมปิ้งประหยัดอันนี้ไม่เชื่อนะฮะ
<laughs> ขึ้นอยู่กับคนขึ้นอยู่กับคน
แล้วก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ครับถ่ายเองคิดเองนะครับมีลูกไปด้วยมันก็จะวุ่นๆหน่อยก็ขออภัยที่คอนเทนต์อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ EP ที่ 5 นะครับภาพอยู่ในเครื่องเรียบร้อยนะครับรอตัดต่อยังไงก็รอชมกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ